ที่อิตาลี นักโบราณคดีพบว่าใต้เถ้าถ่านลึกลงไป 3 เมตร เป็นซากชาวเมืองปอมเปอี ผู้คน 16,000 คนตายในวันที่ 24 สิงหาคม คริสตศักราช 79 ก๊าซพิษและพายุฝุ่นทำให้พวกเขาล้มลงขณะจะออกวิ่ง คนที่อยู่ในบ้านตายเพราะแรงระเบิด และฝังร่างไว้ใต้เถ้าถ่านที่เผาไหม้ลุกโชนในตัวตึก ปี 1983 ภูเขาไฟคีลูอีบนเกาะฮาวาย ปล่อยให้ลาวาไหลลงมาจากเชิงเขา ธารลาวาสูงราว 200 ฟุต เผาหมู่บ้านคาลาปาน่าลงอย่างราบคาบ ผู้คนที่รอดตายระลึกอยู่เสมอว่าหมู่บ้านของตนซ่อนอยู่ใต้ลาวา มิถุนายน 1991 ภูเขาไฟพินาตูโบบนเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ตื่นจากงีบหลับมา 600 ปี ผู้คนล้มตาย 900 คน เสียหาย 42 หลังคาเรือน และความสูญเสียทางเศรษฐกิจนับพันล้านดอลลาร์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดรหัสพิบัติภัยค่ะ ท่านผู้ชมได้เห็นภาพภูเขาไฟระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวไปแล้ว ก็คงจะนึกรู้ได้นะคะ ว่าวันนี้รายการของเราจะนำเสนอเรื่องราวของภูเขาไฟอย่างแน่นอน สำหรับคนไทยแล้วภัยจากการระเบิดของภูเขาไฟอาจจะดูไกลตัวพวกเรานะคะ แต่ว่าเราอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวยังดินแดนที่ยังมีภูเขาไฟอยู่ แล้วอาจจะได้เผชิญกับการระเบิดของภูเขาไฟบ้างก็ได้ ดิฉันเคยได้ยินมาว่าประเทศไทยที่ดูสงบเรียบร้อยของเรานี่แหละค่ะ เคยมีภูเขาไฟระเบิดตูมตามมามากมายหลายครั้งแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณสิโรจน์ ศัลยพงศ์นักธรณีวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านภูเขาไฟมาถอดรหัสของพิบัติภัยจากภูเขาไฟกันค่ะ จริงเหรอคะที่ประเทศไทยเคยมีภูเขาไฟระเบิดมาก่อน
เป็นความจริงอย่างยิ่งครับ ก่อนอื่นที่จะพูดถึงเรื่องภูเขาไฟต่อไปนี้ผมขอให้คำจำกัดความของคำว่าภูเขาไฟสักนิดหนึ่ง ภูเขาไฟก็คือภูเขาเกิดจากหินหลอมละลายในส่วนลึกของโลกปะทุผ่านขึ้นมาระเบิดที่ผิวโลก เกิดการสะสมตัวของหินลาวาและเศษชิ้นส่วนจากการระเบิดก่อตัวกันขึ้นเป็นรูปกรวยคว่ำ มีลักษณะปรากฏเป็นปล่องลงไปสู่ส่วนลึกภายในโลกซึ่งเป็นแหล่งที่มาของหินหลอมละลาย แบ่งตามลักษณะของรูปร่างและส่วนประกอบออกได้เป็น3ชนิด คือ ภูเขาไฟรูปโล่ พวกนี้จะประกอบไปด้วยหินภูเขาไฟที่เกิดจากหินหลอมละลายที่มีความหนืดต่ำจึงปรากฏเป็นลักษณะคล้ายๆรูปโล่ของนักรบโบราณหรือรูปกระทะคว่ำ มีสันฐานกว้างใหญ่ลาดชันไม่มากนัก ประเภทที่2คือภูเขาไฟรูปกรวยถ่าน พวกนี้จะประกอบไปด้วยหินภูเขาไฟที่เกิดจากหินหลอมละลาย ประเภทซึ่งมีความหนืดต่ำเช่นกันแต่มีการระเบิดเกิดขึ้น จึงประกอบไปด้วยเศษชิ้นส่วนของหินหลอมละลายภูเขาไฟประเภทนี้จะมีขนาดเล็ก และมีลักษณะเป็นรูปกรวยคว่ำ มักมีช่องให้หินหลอมละลายปรากฏขึ้นมาจากส่วนลึกของผิวโลกที่ด้านบน ภูเขาไฟประเภทที่3คือภูเขาไฟประเภทลูกผสม ภูเขาไฟลูกนี้ จะเกิดจากหินหลอมละลายที่ผสมกัน ระหว่างหินหลอมละลายที่มีความหนืดต่ำกับหินหลอมละลายที่มีความหนืดสูง ดังนั้นจึงเกิดการระเบิดที่รุนแรงสลับ กับการระเบิดที่ไม่รุนแรง ก่อให้เกิดเป็นภูเขาไฟที่สลับซับซ้อน ภูเขาไฟไม่จำเป็นต้องมีภูเขาเสมอไปอาจจะมีเป็นช่องเปิดที่ผิวโลก และปรากฏมีหินหลอมละลายปะทุขึ้นมาก็เรียกว่าภูเขาไฟเช่นกัน
อย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าดินแดนตรงไหนที่มีภูเขาไฟอยู่
การที่จะบอกว่าที่ใดเคยมีภูเขาไฟอยู่สามารถดูได้จากหินภูเขาไฟในที่นั้นๆตัวอย่างของหินภูเขาไฟที่แสดงให้เราทราบว่าเคยมีภูเขาไฟอยู่ในบริเวณนั้น ได้แก่หินบะซอลต์ หินบะซอลต์เป็นหินที่มีเนื้อละเอียด อาจมีฟองอากาศอยู่ในเนื้อหลงเหลืออยู่ หินแอนดีไซต์ เป็นหินเนื้อละเอียดเช่นกัน มักมีสีเขียวอาจมีฟองอากาศอยู่ในเนื้อได้เช่นกัน หินไลโอไรต์ จะเป็นหินเนื้อละเอียดมีสีค่อนข้างขาว หินพัมมิสเป็นหินภูเขาไฟซึ่งเกิดจากการระเบิดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศและไล่เอาก๊าซและไอน้ำออกไปจากหินหลอมละลายอย่างทันทีทันใด ดังนั้นหินพัมมิสจึงมีรูพรุนค่อนข้างสูง ประกอบด้วยแก้วเป็นส่วนใหญ่ อาจมีผลึกแร่ปนอยู่ในเนื้อบ้าง มีน้ำหนักเบาถึงขนาดสามารถลอยน้ำได้ หินสกอเรียเป็นหินซึ่งมีรูพรุนเช่นกันมีสีน้ำตาลเข้ม มีส่วนประกอบเหมือนอย่างหินบะซอลต์ หินตะกอนภูเขาไฟชนิดต่างๆจะประกอบด้วยเศษหินชนิดต่างๆปนอยู่ในเนื้อเป็นจำนวนมาก และหินอื่นๆอีกเป็นต้น
ถ้าอย่างนั้นในประเทศไทยมีจังหวัดไหนบ้างคะคุณศิโรจน์ที่มีภูเขาไฟมาก่อน
จากหลักฐานทางธรณีวิทยา เราทราบว่าประเทศไทยของเรามีหินภูเขาไฟกระจายอยู่ในภาคต่างๆของประเทศยกเว้นภาคใต้ แนวภูเขาไฟแนวหนึ่งอยู่ทางตะวันตกของประเทศ เรียกว่าแนวภูเขาไฟสุโขทัยพาดผ่านจากจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ น่าน พะเยา พิษณุโลก นครสวรรค์ อุทัยธานี ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อีกแนวหนึ่งอยู่ถัดมาทางทิศตะวันออก เรียกว่าแนวภูเขาไฟเลยเพชรบูรณ์ ภูเขาไฟแนวนี้ ปรากฏหินให้เราเห็นอยู่ที่จังหวัดเลย จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว นอกจากนั้นยังมีภูเขาไฟที่มีลักษณะการเกิดเป็นหย่อมๆ กระจายอยู่ในส่วนต่างๆของประเทศอีก เช่น ที่จังหวัดกาญจนบุรี จันทบุรี ตราด บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ แพร่ เชียงราย ลพบุรี และเพชรบูรณ์
ในสมัยก่อนภูเขาไฟในประเทศไทยระเบิดเนี่ยมีความรุนแรงขนาดไหนคะ
เราพิจารณาความรุนแรงของการระเบิดของภูเขาไฟได้จากชนิดหินที่ปรากฏขึ้น เพราะเราทราบว่าชนิดหินเนี่ยมีความหนืดแตกต่างกัน ภูเขาไฟชนิดหนึ่งจะก่อให้เกิดหินที่มีความหนืดต่ำ ภูเขาไฟประเภทนี้การระเบิดจะไม่รุนแรง ในขณะเดียวกันจะมีภูเขาไฟอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งให้หินหลอมละลายที่มีความหนืดสูง ภูเขาไฟประเภทนี้จะระเบิดรุนแรงมาก แล้วก็ประกอบไปด้วยก๊าซและไอน้ำเป็นปริมาณมหาศาล ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง หินที่เห็นอยู่นี้คือหินลาวา ซึ่งเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าเคยมีภูเขาไฟอยู่ในประเทศไทยในบริเวณนี้ จุดที่ผมนั่งอยู่นี้ คือยอดเขา พนมฉัตร หรือเขาฝาละมี สูงจากระดับน้ำทะเล 200 เมตร เป็นภูเขาไฟซึ่งเกิดอยู่ใน บริเวณภูเขาไฟ ลำนาลาย เขตจังหวัดลพบุรี ต่อกับเพชรบูรณ์บางส่วน ในพื้นที่นี้จะปรากฏ หินลาวาเป็นส่วนน้อย แต่จะมีหินซึ่งเกิดจากการระเบิด เป็นเถ้าของภูเขาไฟสะสมตัวอยู่เป็นส่วนมาก นอกจากนั้นเรายังพบร่องรอยของปล่องภูเขาไฟ ขนาดใหญ่ อยู่ทางด้านซ้ายมือ ต่ำลงไปในบริเวณ ทุ่งราบเขียวๆข้างล่างโน้น เป็นบริเวณที่สันนิษฐานว่าเคยเป็นปากปล่องภูเขาไฟ โดยมี บริเวณรอบๆเป็นหินลาวาและหินตะกอนภูเขาไฟปิดทับอยู่ปรากฏให้เราเห็นจนทุกวันนี้ อันนี้เราจะแสดงให้เห็นว่า หินลาวาที่พูดถึงนี่ มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร จากการทุบหินเข้าไปดูในเนื้อสดๆนี่เราจะเห็นว่า มันประกอบไปด้วยแก้วภูเขาไฟเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้นก็มีผลึก ที่ตกผลึก ก่อนที่ลาวาจะไหลขึ้นมาสู่พื้นผิวโลกปนอยู่ในเนื้อด้วย เนื้อที่เหลือส่วนที่เย็นตัวจากหินหลอมละลายอย่างรวดเร็วก็จะเกิดเป็นแก้วภูเขาไฟขึ้น แก้วภูเขาไฟนี้มีสภาพ ที่ไม่สามารถอยู่ได้นานเกินกว่า50 ล้านปี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกินกว่า50 ล้านปีแล้วแก้วภูเขาไฟจะเปลี่ยนหมดไม่เหลือร่องรอยอยู่ แต่ที่เหลืออยู่ได้ก็แสดงว่ามันอายุต่ำกว่า50 ล้านปี ลักษณะหินประเภทนี้นอกจาก ที่มันแสดงถึงความหนืดสูงอย่างที่ปรากฏเป็นร่องรอย ของการไหลตัวเป็นชั้นให้เราเห็นแล้วเนี่ย ก็ยังมีส่วนประกอบเป็นแก้วภูเขาไฟที่บอกให้เราทราบว่า อันนี้คือหินภูเขาไฟอย่างแน่นอนจากหลักฐานที่เราเห็นอยู่ ในหลายๆประเทศนะฮะ ว่าทำไมผู้คนถึงชอบไปอยู่ในบริเวณภูเขาไฟกันนัก เหตุผลสำคัญประการหนึ่งก็คือเพราะเหตุที่ดินในบริเวณภูเขาไฟอายุอ่อนๆเนี่ย มันจะมีความอุดมสมบูรณ์เพราะ มันสามารถที่จะละลายน้ำได้ง่าย และ เอาแร่ธาตุต่างๆที่ปนอยู่ในหินนั้นกลับไปเป็นประโยชน์กับต้นพืชได้เร็วขึ้น เหตุผลหลักที่หินภูเขาไฟเหล่านี้ละลายได้ง่ายก็คือส่วนประกอบซึ่งเป็นแก้วภูเขาไฟนั่นเอง
ทีนี้ลำดับเวลาของการเกิดระเบิดของภูเขาไฟในประเทศไทยเมื่อก่อนเนี่ยมันมาพร้อมๆกันหรือว่าไล่กันเป็นกี่ปี มันพร้อมๆกันหรือเปล่าคะ
ความจริงอายุของภูเขาไฟนี่จากการศึกษาของเราเนี่ยทำให้เราทราบว่าอายุของหินภูเขาไฟในบ้านเราเนี่ยมีแตกต่างกัน เริ่มตั้งแต่2แนวแรกที่ผมกล่าวไปในตอนแรกนั่นจะเป็นแนวภูเขาไฟที่เก่าที่สุดในประเทศ มีอายุเกิดขึ้นประมาณพร้อมๆกันในราว370 ล้านปีที่ผ่านมา แล้วก็พัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆ จนดับมอดไปภายในระยะเวลาประมาณ200 ล้านปีที่ผ่านมา แต่สำหรับภูเขาไฟอีกประเภทซึ่งเกิดเป็นหย่อมๆและเกิดจากจุดร้อนภายในโลกของเรา หินภูเขาไฟประเภทนี้จะมีอายุค่อนข้างอ่อน ที่แก่ที่สุดไม่เกิน50 ล้านปี และอ่อนสุดอยู่ในประมาณแสนปีเท่านั้น
ถือว่าโชคดีนะคะที่คนไทยนั้นเพิ่งจะมาตั้งรกรากแล้วก็เกิดเป็นคนไทยในผืนแผ่นดินไทยนี้ก็ต่อเมื่อภูเขาไฟทั้งหลายได้ระเบิดไปหมดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปต่างประเทศมีประเทศไหนบ้างคะที่เรายังคงต้องระมัดระวังว่าจะต้องไปเจอกับภูเขาไฟระเบิดอีก
จากการศึกษาทางธรณีวิทยาเราทำให้เราทราบว่า แนวภูเขาไฟ และแนวแผ่นดินไหวของโลกเรานี้จะมีอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าวงแหวนภูเขาไฟ คือเกิดขึ้นรอบๆมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นส่วนใหญ่ แต่อีกบางส่วน ก็อยู่ออกไปในพื้นที่อื่น เช่น ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และทะเลแคริบเบียน ทั้งหมดนี้เป็นภูเขาไฟที่เกิดจากการมุดตัวของแผ่นมหาสมุทรเข้าไปใต้แผ่นทวีป ซึ่งทำให้เกิดหินหลอมละลายประเภทที่มีความหนืดสูง จึงก่อให้เกิดการระเบิดที่รุนแรง ยกตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น ประเทศนิวซีแลนด์ และประเทศต่างๆในบริเวณรอบๆมหาสมุทรแปซิฟิก เป็นต้น
อย่างที่ฮาวายเมืองท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวไปแต่ละปีแต่ละเดือนเยอะเหลือเกิน ก็ยังทราบว่าเป็นแหล่งหนึ่งที่มีภูเขาไฟระเบิดอยู่เป็นระยะระยะ ตรงนี้มีคำอธิบายไหมคะว่าเกิดจากอะไร
เราทราบดีว่า ภูเขาไฟของหมู่เกาะฮาวายเนี่ย เกิดจากจุดร้อนภายในโลกของเรา ก่อให้เกิดหินหลอมละลาย ปะทุขึ้นสู่แผ่นทวีปส่วนที่เป็นมหาสมุทร และมีการเคลื่อนย้ายตัวของแผ่นเปลือกโลกส่วนมหาสมุทรอยู่เรื่อยๆ จุดร้อนซึ่งอยู่คงที่ก็จะปะทุเคลื่อนไหวเอาหินหลอมละลายขึ้นมาเป็นระยะระยะ ดังนั้นภูเขาไฟในหมู่เกาะฮาวายนี่จึงมีลักษณะเกิดเป็นหย่อมๆ แต่มีลักษณะเคลื่อนตัวในลักษณะเป็นแนวยาว
คนไทยอาจจะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวฮาวายกันจำนวนมากนักหรือว่าบ่อยครั้งนักนะคะ มาดูประเทศที่ใกล้ๆเราอย่างอินโดนีเซีย ตรงนี้นี่ต้องระวังเรื่องภูเขาไฟระเบิดมากขนาดไหนคะ
ประเทศอินโดนีเซียก็อยู่ในวงแหวน ไฟประเทศหนึ่งเหมือนกัน ในประเทศที่อยู่รอบๆวงแหวนไฟเหล่านี้จะเป็นประเทศที่เกิดจากการมุดตัวของแผ่นมหาสมุทรเข้าไปใต้แผ่นทวีป ซึ่งก่อให้เกิดหินหลอมละลายประเภทซึ่งมีความหนืดต่ำจึงทำให้เกิดการระเบิดที่รุนแรงอย่างยิ่ง
เคยทราบว่าในสมัยเด็กๆเนี่ยก็มีผู้ใหญ่มีหนังสืออะไรต่างๆที่บันทึกไว้ว่าภูเขาไฟกรากะตัวระเบิดดังแล้วก็รุนแรงมาก เกิดจากอะไรคะ
ภูเขาไฟกรากาตัว เป็นภูเขาไฟที่เกิดอยู่ระหว่างเกาะสุมาตราและเกาะชวา เป็นภูเขาไฟที่เกิดจากหินหลอมละลายประเภทซึ่งมีความหนืดสูงเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นจึงมีไอน้ำและก๊าซในปริมาณมหาศาลรวมตัวอยู่ด้วย การระเบิดจึงเกิดขึ้นอย่างรุนแรง เคยมีการระเบิด ครั้งสำคัญของภูเขาไฟกรากาตัวขึ้นเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ศ. 1893 ถือว่าเป็นการระเบิดที่รุนแรงที่สุดแห่งศตวรรษ พลังที่ปลดปล่อยออกมาเท่ากับระเบิด TNT 100 ล้านตัน เกาะนี้ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ จึงไม่มีคนเสียชีวิตจากการระเบิด แต่การระเบิดทำให้เกาะทลายลงทะเล ส่งผลให้เกิดคลื่นสึนามิ มียอดคลื่นสูงถึง 35 ถึง 40 เมตร แผ่รัศมีออกไป ทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ชายฝั่งทะเลตายถึง 35,000 คน เนื้อที่ของเกาะหายไปมากกว่าครึ่งเกาะ เกิดแอ่งลึก 100 เมตรขึ้นแทน เสียงระเบิดของกรากาตัวดังไปถึงออสเตรเลีย ซึ่งห่างออกไปถึง 4,000 กิโลเมตร มีฝุ่นเถ้าภูเขาไฟกระจายในบรรยากาศครอบคลุมรอบโลกนานถึง 2 ปี
แต่ตอนนั้นเนี่ยเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงแล้วก็มีคนตายเพราะสึนามิใช่ไหมคะ มีเหตุการณ์ครั้งไหนบ้างไหมคะที่มีคนเสียชีวิตจำนวนมากๆเพราะว่าแรงระเบิดของภูเขาไฟโดยตรง
มีตัวอย่างที่คนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากครั้งหนึ่งในอดีต คือภูเขาไฟวิสุเวียส ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงมากในฐานะที่มีการระเบิดอย่างรุนแรงเช่นกัน หินหลอมละลาย ที่ระเบิดออกมาเกิดเป็นเศษตะกอนภูเขาไฟ ที่มีความร้อนและก๊าซปริมาณมหาศาลไหลตัวลงมาจากภูเขาไฟ เข้าสู่หมู่บ้าน โดยที่ยังไม่มีใครทราบ ว่าเกิดปรากฏการณ์เหล่านั้นขึ้นจึงเกิดคนตายเป็นจำนวนมากในสมัยนั้น
เป็นบทเรียนในประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ อย่างที่สหรัฐอเมริกาเองก็มีภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมคะ
ภูเขาไฟที่เพิ่งระเบิดไปเมื่อปีค.ศ. 1980 คือภูเขาไฟเซนต์เฮเลนซึ่งอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของมลรัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา หรือตั้งอยู่ตรงบริเวณขอบมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นภูเขาไฟซึ่งเกิดจากการชนกัน ระหว่างแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรและแผ่นเปลือกโลกส่วนทวีปจึงก่อให้เกิดหินหลอมละลายประเภทซึ่งมีความหนืดสูง เมื่อปะทุผ่านขึ้นมาเป็นภูเขาไฟจะมีก๊าซต่างๆและไอน้ำในปริมาณมหาศาลถูกปลดปล่อยออกมาด้วย จึงทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง การระเบิดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2523 การระเบิดทำให้ฝั่งด้านเหนือของภูเขาไฟหายไป ยอดเขาซึ่งเคยสูง 2,900 เมตร หายไปมากกว่า 400 เมตร มีการเตือนภัยล่วงหน้า จึงมีผู้คนเสียชีวิตไปเพียง 59 คน คนตายในปริมาณนี้ถือว่าไม่มากนัก แต่ต้นไม้ตายมหาศาล การระเบิดทำให้ป่าไม้ในพื้นที่ 400 ตารางกิโลเมตร ถูกทำลายราบเรียบไปหมด เมื่อมองลงจากท้องฟ้า จะเห็นเหมือนไม้จิ้มฟันจำนวนมหาศาลกองอยู่บนภูเขา
พูดถึงก๊าซที่ภูเขาไฟระเบิดแล้วก็มีการพ่นก๊าซออกมา อยากถามเป็นความรู้นิดนึงค่ะว่าก๊าซที่พ่นออกมานั้นเป็นก๊าซอะไรบ้าง มีอันตรายขนาดไหนคะ
ก๊าซที่สำคัญที่สุดหลักๆแล้วก็จะประกอบไปด้วยไอน้ำเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้นก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ คลอรีน เป็นต้น ก๊าซเหล่านี้มีอันตรายต่อคนและสัตว์เป็นอย่างมาก เพราะทำให้ขาดออกซิเจนในการหายใจ และถึงขนาดเสียชีวิตได้ ถ้าก๊าซมีปริมาณมหาศาล
พูดมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้เผื่อว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไปที่ไหนๆเนี่ยต้องระวังภูเขาไฟแถวไหนบ้างคุณศิโรจน์คะมีภูเขาไฟแถวไหนบ้างที่กำลังจะระเบิดบ้างคะ
หลักๆแล้วเนี่ยภูเขาไฟในต่างประเทศที่ใกล้จะระเบิด หรือว่ากำลังมีพลังอยู่ในเวลานี้ ก็คือภูเขาไฟที่อยู่ในบริเวณรอบๆวงแหวนไฟ คือรอบๆมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นภูเขาไฟเซนต์เฮเลนที่กล่าวไปสักครู่นี้ นี่เป็นอันหนึ่งที่ยังมี พลังอยู่ และเกิดปรากฏการณ์ปะทุ ครุกรุ่น การสั่นไหวของแผ่นดิน การพ่นขึ้นมาของก๊าซและไอน้ำให้เห็นอยู่จนทุกวันนี้ นักวิทยาศาสตร์คาดว่า ในอนาคต ภูเขาไฟเซนต์เฮเลนก็จะระเบิดขึ้นอีก
พอจะคาดระยะเวลาหรือว่าสักกี่ปีได้ไหมคะมีตัวเลขที่ชัดเจนขนาดนั้นไหมคะ
ปกตินักวิทยาศาสตร์ ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ถึงขนาดนั้น แต่จากการเฝ้าสังเกตปฏิกิริยาการเกิดอย่างที่กล่าวไปแล้ว เช่น การที่มีก๊าซ เถ้าถ่านพ่นออกมา การขยายตัวของพื้นดินยกตัวสูงขึ้น การเกิดรอยแตกในแผ่นดิน การเกิดแผ่นดินไหวถี่ครั้งขึ้น เหล่านี้จะเป็นสัญญาณเตือนภัย ที่บอกให้ทราบว่ากำลังจะมีการระเบิดที่รุนแรงขึ้นภายในไม่ช้า
ทีนี้พอเกิดภูเขาไฟระเบิดแล้วเราจะมีวิธีเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดได้ยังไงบ้างคะ
นักวิทยาศาสตร์จะเฝ้าติดตามปรากฏการณ์อยู่เป็นระยะระยะ ก็จะสามารถบอกได้ว่า ภูเขาไฟจะระเบิดเมื่อไหร่ในอนาคตอันใกล้ทำให้เกิดการอพยพผู้คนออกจากภูเขาไฟได้อย่างทันท่วงที ยกตัวอย่างเช่นภูเขาไฟพีนาตูโบในฟิลิปปินส์ทำให้เกิดการสูญเสียผู้คนเป็นปริมาณไม่มากนัก เพราะมีการเตือนภัยล่วงหน้าโดยนักวิทยาศาสตร์ของฟิลิปปินส์
และในประเทศไทยเราล่ะคะมีโอกาสอันใกล้นี้ไหมคะที่จะเกิดภูเขาไฟระเบิดขึ้น
จากการศึกษาทางธรณีวิทยาในบ้านเรา หินภูเขาไฟที่ปรากฏอยู่ล้วนมีอายุแก่เกินกว่าที่จะกลับมามีพลังอีกแล้ว ทั้งหมดได้ดับสนิทมอดไปแล้ว และส่วนของประเทศก็อยู่ไกลจากรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งอยู่ในทะเลอันดามัน ซึ่งไกลออกไปมาก ก็ไกลจากอิทธิพลที่จะก่อให้เกิดหินหลอมละลายขึ้นมาจากที่ลึกได้ กับภูเขาไฟอีกประเภทหนึ่งในบ้านเราที่ปรากฏอยู่ เกิดจาก จุดร้อนภายในโลก ภูเขาไฟประเภทนี้จะเกิดที่ใดก็ได้ ในส่วนเปลือกโลกของเรา ดังนั้นในอนาคตถ้าจะให้คาดการณ์ก็คิดว่าจะมีภูเขาไฟที่จะเกิดในบ้านเราได้ ก็โดยวิธีที่เกิดจากจุดร้อนภายในโลกเท่านั้น แต่ในปัจจุบันนี้ ยังไม่มีปรากฏการณ์ใด ๆ ที่จะให้ สรุปได้ว่าจะมีภูเขาไฟเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้
ฟังแล้วอาจจะสบายใจได้นะคะ ถึงโอกาสการเกิดภูเขาไฟระเบิดในประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นองค์ความรู้ที่น่าสนใจและก็กว้างขวางทีเดียว พวกเราทุกคนก็คงจะต้องเรียนรู้แล้วก็ติดตามข่าวสารกันอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าโอกาสในการเกิดภูเขาไฟระเบิดในประเทศเพื่อนบ้านของเรา หรือที่ไหนในโลก เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็สะสมองค์ความรู้นี้เพื่อให้คนรุ่นหลังต่อๆไปค่ะ วันนี้เราได้รับความรู้มากมายจากคุณสิโรจน์ ศัลยพงศ์นักธรณีวิทยาผู้เชี่ยวชาญทางด้านภูเขาไฟนะคะ คราวหน้า ถอดรหัสพิบัติภัยเราจะเป็นเรื่องของดินถล่มแล้วก็หลุมยุบภัยพิบัติใกล้ตัวอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปก่อนสวัสดีค่ะ